อันนี้ส่งให้แล้ว
ก็พูลวิลล่าเยอะมากก็คือสร้างเป็นพูลวิลล่าโดยเฉพาะ
ตอนแรกว่าจะเอาหลังนี้ล็อบสเตอร์
อ๋อเฮ้ยหลังเออ
ใหญ่ไปเลย นี่ Modern Beach
ถึงบ้านแล้วจ้า มีน้องเป็ดด้วย เราพักกันที่ Modern Beach นะคะ เดินเข้ามาก็จะมีโต๊ะพูลมีเตาปิ้งบาร์บีคิว ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นซิงค์ล้างน้ำ ซิงค์ล้างจานล้างมือ อันนี้น้องเป็ดเป็นของที่บ้านนะคะ ของที่พัก แต่ว่าเราอะไม่ใช่เพราะเรากลัวทำแตก เรา ก็เลยนี่
เออมันมันไม่มี slope
มียูนิคอร์นกับไดโนเสาร์ที่เราเอามาเอง
ยุทธหัตตี
โอ้ย พี่หนึ่งลงน้ำแล้วเด้อ
ไปจากพี่แอนสิเดี๋ยวจะตกน้ำก่อนดีขึ้นนะ
เดี๋ยวจะมีคนตกน้ำตาม
เฮ้ยเจ๊กเลยเปียกแล้ว
ห้องครัวจ้า ก็มี ไมโครเวฟหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน จานชามช้อนส้อมอุปกรณ์ทำครัว ตรงนี้เป็นส่วนห้องนั่งเล่น เออ ห้องนั่งเล่นจ้า ห้องคาราโอเกะร้องคาราโอเกะได้ ต่อกับ YouTube ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ สองเตียง ชึบ อันนี้เป็นห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ อ๋อ ที่นี่เขาไม่มีเครื่องอาบน้ำให้นะ เราต้องเตรียมมาเอง ก็เดี๋ยวเราพาเดินไปดูอีกห้องนึง
ไม่พี่แอนยังไม่รู้สึก
อันนี้เป็นห้องเล็กนะคะ นอนได้สามคน เตียงใหญ่หนึ่งเตียงกับเตียงเล็กหนึ่งเตียง ห้องนี้มีทีวีด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน อืม ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ มีกระจกไว้ส่องทั้งตัวด้วยดีจังเลย อันนี้ประตูมันติดนิดนึง อ่ะ เปิดได้กว้างนิด นึกว่าติด ห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีอุปกรณ์อาบน้ำนะ ต้องเอามาเอง ส่วนอีกห้องนึงอยู่ข้างบนนะคะ เราต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป ที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมดสามห้อง โอเค ห้องที่สามจะอยู่บนดาดฟ้า อืม เป็นห้องใหญ่เหมือนกัน สองเตียงใหญ่ อ๋อ ห้องนี้มีทีวีเหมือนกันจ้า มาดูห้องน้ำกัน พี่ อืม เป็นห้องน้ำเล็กเหมือนห้องนอนใหญ่ข้างล่างนะ
แล้วก็แล้วแล้วก็ยืนเล่นตรงสระน้ำไปเลยเดี๋ยวเปิดประตูนะเดี๋ยวนั่งเล่นตรงขอบประตูนี้ให้
ก็คือที่นี่มันเหมือนเขาเป็นหมู่บ้านที่สร้างมาแบบมีสระว่ายน้ำอ่ะ ก็เลยเอามาทำเป็น poolville
จะกระโดดตุ้มไปเหรอ ใหญ่นะแม่งดูครับบอกแม่งแน่นไปเลยอ่ะ จริงๆถ้ามีแต่คนไม่มีของเล่นที่สัตว์แม่งก็โอเค แค่น้ำมิดหัวกูก็ไม่กล้าเหมือนกันเพราะกูก็